นี้ค่ะพูดคุยกันกับคุณวรุตรุ่งขามผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ YLG Bullion Futures ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแทนสวัสดีครับพี่หญิงครับ
ค่ะคุณวรุตคะจะเห็นได้ว่าในช่วงวันสักประมาณวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจะเห็นภาพของแรงเทขายอย่างหนักในสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็สินทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันนะคะเป็นบิตคอยน์หรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นแต่ปรากฏว่าทองคำเนี่ยดูเหมือนว่าจะทิศทางราคาดูค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวแล้วค่ะ
ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันครับ
ค่ะ
เนื่องจากสินทรัพย์ทุกสินทรัพย์นะครับถูกขายออกมาหลังจากมีความวิตกกังวลต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ซึ่งณปัจจุบันมีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์เดลต้านะครับแล้วก็สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยถ้าเราตามข่าวกันเราจะเห็นชัดเจนเลยครับว่ากำลังระบาดเริ่มจากเอเชียขยายวงกว้างไปยุโรปไปอังกฤษแล้วก็ตอนนี้เข้าสู่สหรัฐแล้วนะครับ
ค่ะ
จำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าในฝั่งสหรัฐเฉลี่ย 7 วันทำการที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยเนี่ยปรับตัวขึ้นมาจากก่อนหน้านี้อยู่ที่ระดับ 11,000 รายในช่วงเดือนมิถุนายนตอนนี้กลับขึ้นมาเป็น 30,000 รายต่อวันนะครับประเด็นดังกล่าวเลยทำให้หลายคนเข้ามาพิจารณาถึงประสิทธิภาพของวัคซีนโดยเฉพาะวัคซีนในฝั่งสหรัฐนะครับที่เป็นวัคซีน mRNA ที่หลายคนมองว่าน่าจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันการกลายพันธุ์แต่จำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อวันเนี่ยที่ขึ้นมาแตะระดับ 30,000 รายทำให้หลายคนเริ่มลังเลแล้วก็ไม่เชื่อมั่นต่อประสิทธิภาพของวัคซีนครับแล้วก็คาดการณ์ในระยะถัดไปว่าถ้าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งมีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์เดลต้า มีการระบาดแล้วก็ขยายวงกว้างออกไปอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ความเสี่ยงดังกล่าวอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยที่ทำให้ภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยเข้าสู่ภาวะชะลอตัวหรือ drop ตัวลงอีกครั้งหนึ่งก็ได้ดังนั้นเนี่ยจึงเห็นแรงขายในลักษณะของทุกสินทรัพย์ออกมานะครับนักลงทุนก็ขายทองคำออกมาเหมือนกันแล้วก็โยกในส่วนของเม็ดเงินลงทุนเนี่ยเข้าไปถือในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยที่มีสภาพคล่องสูงอย่างเช่นดอลลาร์สหรัฐแต่ต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม้ว่าทองคำจะถูกขายให้มีสัญญาณของการปรับแล้วก็แรงเหมือนกันในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยซึ่งหลายคนมองเขาว่าถ้าหุ้นลงบิตคอยน์ลง แม้ว่าดอลลาร์แข็งก็ตาม
ค่ะ
ทองคำก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่น่าจะมีเม็ดเงินลงทุนไหลเข้ามาประคับประคองประกอบกับในส่วนของบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็มีสัญญาณของการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงก็เป็นปัจจัยสะท้อนให้เห็นครับว่าดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนก็มีการอ่อนตัวหรือมีการปรับตัวลดลงมาก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ rebound กลับขึ้นมาครับ
การปรับขึ้นของทองคำไม่ว่าจะเป็นทั้งขาขึ้นหรือว่าขาลงที่แรงแล้วก็เร็วแบบนี้นะคะจะแนะนำนักลงทุนในช่วงนี้ยังไงดีล่ะคะ
ช่วงนี้ต้องจับตาการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำอย่างใกล้ชิดนะครับแม้ว่าราคาจะทิ้งตัวแล้วก็มีการดีดตัวกลับค่อนข้างเร็วแล้วก็ค่อนข้างแรงเนี่ยแต่ความผันผวนหรือการแกว่งตัวของราคาทองคำเริ่มมี การเหวี่ยงตัวระดับที่ค่อนข้างสูงกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้เรายังเป็นลักษณะของการเน้นทำกำไรระยะสั้นนะครับโดยเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเป็นหลักเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานยังค่อนข้างที่จะสนับสนุนให้ราคาทองคำขยับหรือมีโอกาสขึ้นได้ต่อนะครับทั้งนี้เนี่ยเราให้แนวรับในส่วนของโซน 1,804 เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์หรือแนวรับถัดไปเป็นแนวรับสำคัญที่ห้ามหลุดก็คือ 1,791 เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับคิดเป็นราคาเงินบาทไทยก็ประมาณ 28,000 ถึง 27,800 บาทต่อบาททองคำถ้าราคาอ่อนตัวลงมาเข้าใกล้แล้วก็ไม่หลุดในส่วนของโซนดังกล่าวเราแนะนำว่าระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางทยอยเก็บได้นะครับแต่ถ้าราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นให้จับตาแนวต้าน 1833 เป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาครับถ้าไม่ผ่านอาจแบ่งขายบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยงแต่ถ้าผ่านได้สามารถรอไปขายที่แนวต้านสำคัญบริเวณ 1,845 เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์คิดเป็นราคาทองคำแท่งในรูปแบบของเงินบาท
ที่ตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะ ช่วงจังหวะนี้ดูเหมือนว่าแนวโน้มตลาดหุ้นไทยจะไม่ค่อยสู้ดี เราสามารถบริหารความเสี่ยงผ่าน Set 50 Index Future ได้บ้างไหมคะ
สามารถทำได้ครับทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในไทยที่มีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อแต่ระดับหลักหมื่นนะครับหลายวันแล้วติดต่อกันประกอบกับท่าทีจากหน่วยงานภาครัฐที่จะยังคงมีแนวโน้มที่จะออกมาตรการมาคุมเข้มแล้วก็เป็นลักษณะของการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือว่าเป็นลักษณะของการล็อกดาวน์หรือปิดเมืองเพิ่มเติมเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้ทิศทางตลาดหุ้นของบ้านเรามีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลงขณะที่ความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนในต่างประเทศก็มีค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเนี่ยตัว Set 50 Index Future จึงมีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็การย่อตัวลงค่อนข้างชัดเจน ทั้งนี้นะครับเราแนะนำว่าในส่วนของเทรนที่เป็นทิศทางขาลงสามารถเปิดสถานะ short หรือสถานะขายในตัว Set 50 Index Future สัญญา S50U21 ได้นะครับทางนี้ถ้าดัชนี ขยับหรือฟื้นตัวขึ้นไม่ผ่านในส่วนของแนวต้านในระดับ 921 ถึงระดับ 930 จุดนะครับการถือสถานะขายยังคงได้เปรียบดัชนีมีโอกาสปรับฐานและต้องมีการอ่อนตัวลงทางนี้เนี่ยให้ดูแนวรับแรกที่ระดับ 908 จุดนะครับแต่ถ้ายืนไม่อยู่อาจจะมีการอ่อนตัวและปรับฐานลงต่อหาแนวรับสำคัญในโซนระดับ 902 จุด 920 เป็นโลของเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ถ้าไปดูราคาในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเราจะเห็นว่าดัชนีตัวซีรีส์ U21 เนี่ยเคยทิ้งตัวลงมาที่ระดับ 920 แล้วก็มีแรงซื้อแล้วก็มีการดีดตัวกลับได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ลงต่อเร็วๆแรงๆเนี่ยใครที่มีสถานะขายอาจจะต้องทยอยเข้าซื้อคืนเพื่อเป็นการปิดสถานะแล้วก็กลับมาดูจังหวะของการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นและอาจจะเปิดสถานะขายใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าโอกาสการลงทุนทั้ง